สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำส่วนประกอบคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือ พี ซี ทุกคนคงรู้วิธีใช้กันอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ถูกประกอบอยู่ในคอมพิวเตอร์ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร หรือมีหน้าที่ทำอะไร โดยครั้งนี้เราก็เลยได้รวบรวมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมาให้ได้ดูกัน ว่าแต่ละชิ้นเรียกว่าอะไร และมันมีหน้าที่ทำอะไรในการทำงานไปดูกันเลยครับ ส่วนประกอบชิ้นแรกครับ จอภาพหรือมอนิเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมาก เพราะต้องใช้ในการมองของผู้ใช้ ใช้แสดงภาพแสงสี เวลาใช้งานคอมพิวเตอร์ครับ โดยจอภาพที่นิยมใช้ในปัจจุบันคือจอ แอล ซี ดี และจอ แอล อี ดี ซึ่งมีลักษณะแบนราบ มีขนาดเล็กและบาง ส่วนการทำงานของจอมอนิเตอร์นั้นอาศัยความร้อนที่ได้จากขดลวดมาทำการเปลี่ยนและบังคับให้ผลึกเหลวแสดงสีต่างๆ ตามที่ต้องการครับ ส่วนประกอบชิ้นต่อมานะครับ เคส บางคนอาจเรียกว่า ซี พี ยู แต่ที่จริงแล้วมันเรียกว่าเคส โดยเคสคือโครงหรือกล่องสำหรับประกอบอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ ชื่อและขนาดของเคสจะต่างกันออกไป ซึ่งในปัจจุบันมีหลายแบบที่นิยมกัน แล้วแต่ผู้ซื้อจะเลือกซื้อตามความเหมาะสมของงานและสถานที่นั้นครับ ส่วนประกอบชิ้นต่อมานะครับ Power Supply เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการกระจายกระแสไฟให้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซึ่ง Power Supply นั้นมีหลายแบบและจำนวนวัตต์ที่แตกต่างกัน ซึ่งถ้าคอมพิวเตอร์ของเรามีการต่อพ่วงเยอะ อาจใช้ไฟฟ้าเยอะ เราก็ควรเลือก Power Supply ที่มีจำนวนวัตต์สูง เพื่อให้สามารถจ่ายกระแสไฟให้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้เพียงพอครับ ส่วนประกอบชิ้นต่อมานะครับ คีย์บอร์ดและเมาส์ คีย์บอร์ดและเมาส์ก็เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อการใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมากนะครับ เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ โดยคีย์บอร์ดเป็นอุปกรณ์เพื่อป้อนข้อมูลต่างๆ ลงไปในคอมพิวเตอร์ ส่วนเมาส์จะช่วยในการบ่งชี้ตำแหน่งว่าเรากำลังอยู่ส่วนไหนบนจอภาพครับ ส่วนประกอบชิ้นต่อมานะครับ เมมบอร์ด เมมบอร์ดเป็นแผงวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่ที่รวมเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ภายในตัวคอมพิวเตอร์หรือ พี ซี ทั้งหมด มีหน้าที่รวบรวมเอาชิปและ ไอ ซี รวมทั้งการ์ดต่อพ่วงอื่นๆ เอาไว้ด้วยกันบนบอร์ดเพียงอันเดียวครับ และ ไอ ซี ก็หมายถึงวงจรรวม วงจรเบ็ดเสร็จครับ ส่วนประกอบชิ้นต่อมานะครับ ซี พี ยู หรือ Microprocessor หรือ Central Processing Unit ซึ่งหมายความว่าหน่วยประมวลผลกลาง ซึ่ง ซี พี ยู นั้นเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ ในการทำหน้าที่ตัดสินใจหรือคำนวณจากคำสั่งที่ได้รับมาครับ เพราะฉะนั้น ซี พี ยู เลยถือเป็นหัวใจหลักในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ครับ ส่วนประกอบชิ้นต่อมานะครับ การ์ดแสดงผลหรือ Display Card หรือที่เราเรียกกันว่าการ์ดจอ หน้าที่ของมันคือการเก็บข้อมูลที่ได้รับมาจาก ซี พี ยู โดยที่การ์ดบางรุ่นสามารถประมวลผลได้ในตัวการ์ด ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระการประมวลผลให้ ซี พี ยู ครับ จึงทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นเร็วขึ้น ซึ่งการ์ดแสดงผลนั้นมีความจำในตัว แต่ละตัวนั้นก็มีความจำที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าตัวการ์ดมีหน่วยความจำมาก ก็จะรับข้อมูลจาก ซี พี ยู มากได้เหมือนกัน และจะช่วยให้การแสดงผลบนหน้าจอมีความลื่นไหลและ smooth ขึ้นครับ ส่วนประกอบชิ้นต่อมานะครับ แรม แรม หรือ Random Access Memory เป็นหน่วยความจำหลักแต่ไม่ถาวรครับ ซึ่งจะต้องมีไฟมาหล่อเลี้ยงอุปกรณ์ตลอดในการทำงาน โดยถ้าเกิดไฟฟ้ากระพริบหรือดับข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในหน่วยความจำจะหายไปครับ หลักการทำงานคร่าวๆของแรมนั้น เริ่มต้นที่รับข้อมูลมาจากผู้ใช้ผ่านอุปกรณ์ Input จากนั้นก็ส่งข้อมูลไปยัง ซี พี ยู ในการประมวลผล เมื่อ ซี พี ยู ประมวลผลเสร็จ แรมจะรับข้อมูลที่ได้รับการประมวลผลแล้วออกไปยังอุปกรณ์ Output ต่อไปครับ และส่วนประกอบชิ้นสุดท้ายนะครับ Hard Disk Hard Disk เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์ โดย Hard Disk จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ที่มีเปลือกนอกเป็นโลหะแข็ง และมีแผงวงจรสำหรับการควบคุมการทำงานประกบอยู่ด้านล่าง พร้อมกับช่องเสียบสายสัญญาณและสายไฟเลี้ยง ส่วนประกอบภายในจะถูกปิดผนึกไว้อย่างมิดชิดครับ โดยฮาร์ดดิสก์ส่วนใหญ่ประกอบด้วยแผ่นจานแม่เหล็กสองแผ่น หรือมากกว่ามาจัดเรียงอยู่บนแกนเดียวกันเรียกว่า spin disk ทำให้แผ่นแม่เหล็กหมุนไปพร้อมๆกัน จากการขับเคลื่อนของมอเตอร์ครับ แต่ละหน้าของแผ่นจานจะมีหัวอ่านเขียนประจำเฉพาะ โดยหัวอ่านเขียนทุกหัวจะเชื่อมติดกันคล้ายหวี สามารถเคลื่อนเข้าออกระหว่างแทรกต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วครับ